ถึงแม้จะเรียนจบปริญญาตรีด้านนิติศาสตร์ แต่ธนกัญญพัฒน์ทิ้งโคตรหรือจูน ก็ตัดสินใจก่อนที่จะเรียนจบว่าจะไม่เป็นพนักงานบริษัทเอกชน อาชีพเดียวที่ใฝ่ฝันคือการเป็นเกษตรกร
ก่อนที่จะเรียนจบเนี่ยก็มาปรึกษาคุณพ่อคุณแม่คือเราไปบอกค่ะว่าเราอยากกลับมาอยู่บ้านอยากเป็นเกษตรกร
ความรู้สึกแรกก็จะเป็นห่วงเหมือนกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า แต่ส่วนตัวแล้วลึกๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้ลูกไปอยู่ที่อื่น อยากให้กลับมาอยู่ที่บ้านทำที่กรุงเทพเนี่ยสตาร์ทขั้นแรกเนี่ยจูนบอกว่าเขาจะให้ 20,000 แม่บอกว่าถ้าทำ 20,000 เนี่ยมาทำที่บ้านเรายังไงก็คือได้อยู่แล้ว
ก่อนที่จะทำอะไรจนก็ไปเดินตลาดค่ะ คือไข่ไก่เนี่ยดีว่าจะมีเจ้าใหญ่ที่เราไม่สามารถสู้ตลาดเขาได้อยู่แล้ว เราก็เลยคิดว่างั้นเลี้ยงเป็ดไข่แล้วกัน ถ้าคนเมืองเลยได้ทานไข่เป็ดที่สดใหม่ เป็นสินค้าของเมืองเลยเองอ่ะ มันน่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่
เมื่อการตัดสินใจได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว จูนเริ่มต้นเลี้ยงเป็ดไข่ด้วยการสร้างสรรค์วิธีการเลี้ยงในรูปแบบของตัวเองขึ้นมา โดยแบ่งพื้นที่ให้เป็ดได้ลงเล่นน้ำ กินอาหาร และนอนเป็นสัดส่วนแยกออกจากกัน เป็ดมีพื้นที่อิสระไม่ถูกขัง จึงเป็นเป็ดไข่อารมณ์ดีมีคุณภาพ
เอาข้อดีข้อเสียของระบบฟาร์มกับไร่ทุ่งมาผสมกันค่ะ ไร่ทุ่งนะคะ ข้อดีของเขาคือไข่จะฟองใหญ่ เพราะว่าเป็ดเขาได้เล่นน้ำได้รีแลกซ์ไม่เครียด ข้อดีของฟาร์มคือไข่เขาจะสะอาดไม่สกปรก แต่ข้อเสียของระบบฟาร์มคือเป็ดเขาจะเครียดเพราะว่าถูกกักขัง หนูก็เลยคิดว่าถ้าเราเอาสองระบบเนี้ยมาพบกันครึ่งทาง เขาก็จะไม่เครียด พอไม่เครียดปุ๊บเขาก็จะไข่ฟองใหญ่ ปริมาณก็จะเยอะ ส่วนเรื่องความสะอาดของไข่ ถ้าเราให้เขาเล่นตลอด มันก็จะสกปรกใช่ไหมคะ แล้วก็ขังเขาเฉพาะตอนกลางคืน ไข่ก็จะสะอาด เขาก็ไข่ตามช่องของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ นอกจากจะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรของตัวเอง มีเอกลักษณ์เป็นที่ต้องการของตลาดแล้ว ยังต้องเป็นนักขายที่ดี ช่องทางที่ทันสมัย นำเทคโนโลยีและสื่อสังคมออนไลน์มาใช้ เพราะเป็นช่องทางการขายที่เข้าถึงกลุ่มลูกค้าโดยตรง และไม่มีต้นทุน
ใช้ช่องทางออนไลน์ โดยที่ก็ใช้ Facebook Fanpage ในการขายเป็นหลักเลยค่ะ เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องเสียเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง ในการขับรถออกไปตลาดไปนั่งรอลูกค้าว่าลูกค้าจะมาซื้อเมื่อไหร่ มันทำให้เราเหมือนแบบเสียเวลาแล้วก็เสียค่าน้ำมันเสียค่าใช้จ่าย เราไม่สามารถควบคุมได้เลย หนูก็เลยคิดว่าถ้าเราขายออนไลน์ เรารู้ว่าลูกค้าต้องการเท่าไหร่ เรากำหนดวันส่งจันทร์พุธศุกร์ส่งในเมือง แล้วเท่ากับว่าเรามีเวลาเหลือในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของที่ไร่ได้อีกอะค่ะ ก็จะเป็นช่องทางออนไลน์เป็นหลักค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นกันหรือยังคะเด็กๆ
จากประสบการณ์ที่เป็นเกษตรกรมาเป็นเวลา 3 ปี วันนี้ จูนได้รับโอกาสเป็นวิทยากร เปิดไร่ให้คนเข้ามาศึกษาดูงาน สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่ ได้เห็นว่าอาชีพเกษตรกร เป็นอาชีพที่สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้ไม่ยากนัก
แล้วก็พี่กำลังจะเอาลงเพิ่มอีกประมาณ600ตัว
มาดูงานที่ไร่หรือว่าให้ความสนใจไร่ธารธรรมนะคะ คือเขาก็อยากจะมาเห็นค่ะว่าเด็กตัวเล็กๆคนนึงที่ไม่เคยมีความรู้เรื่องเกษตรทำไมถึงมาทำเกษตรได้ แล้วมันทำจริงหรือเปล่า
คือเราจะมีการคำนวณแล้วคือปศุสัตว์เขาออกแบบแปลนมาให้ว่าถ้าคุณเลี้ยงเท่านี้
ก็มาทำเกษตรอยู่บ้านที่ดินบ้านเราก็มีมาพัฒนาชุมชนมาพัฒนาบ้านเราเองแบบนี้ค่ะ ก็สามารถมีรายได้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงน้องแบบนี้ได้ค่ะ
ความมั่นคงของหนูคือการเนี้ยมีอย่างนี้มีไร่มีสวนมี ความเป็นอยู่ที่บ้านๆไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกับตัวเอง มีรายได้ให้ตัวเองเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ ชอบแนวคิดของพี่เขาที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน
เกษตรกรส่วนใหญ่ที่ประสบปัญหาเลยคือการบริหารจัดการ ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้ตลอดปี แม้ว่าจะเกิดภัยแล้งอะค่ะ อย่างเช่นเราต้องทำมีน้ำรองรับ แม้ว่าเราจะติดกับแหล่งน้ำก็ตามเนี้ยค่ะ คือการบริหารจัดการที่ดิน แล้วก็การเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตรค่ะ